ว้าว อ้วก ปวด ปวดเอ้ยปวด ปวดเช้าปวดเย็น ปวดขนาดเป็นเมนโอ้โหโอ้โห คุณเฉาก๊วยโอ้โหน่าเห็นใจเนาะเพศแม่เนี่ย ลุงนะบอกแล้วว่า ไอ้ที่มดลูกนะ ก็คือห้วงแห่งจักรวาลนะครับ เพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่เป็นเจ้าของจักรวาล ก็จะช่วยได้ <laughs> ไม่ให้ปวดประมาณนั้น <laughs> ดีไหมล่ะ <laughs> ว่าเราคิดไปเล่นๆไปแล้ว ปวดประจำเดือนแบบอ้วก 3-4 ครั้ง จะเป็นลมเย็นวูบนะจากเท้าขึ้นมาถึงหัวเลยค่ะ ถึงขั้น โอ้โหแทบจะล้มทั้งยืนเลย ผู้กุมชะตากรรมของโลกนะเพศแม่ ช่วยเข้าใจนิดนึงครับท่าน จำไม่หน่อยให้เป็นภาษาลุงนะ เพศแม่น่ะคือผู้ กุม ชะตากรรมของโลกนะ เอา ดูสินี่คือภาษาลุง ไม่เปลี่ยนคำพูดนะที่ว่านะ เมื่อเวลาไปเจอที่ว่านี้จะทั้งไม่จะช่วยได้เอาคอยดูนะ ครั้งต่อไปนะ เวลาปวด ทุกเดือนเมื่อเขื่อนจะพัง มันพังมาแล้วมันก็โอเคมันก็ดีเป็นลำดับ ไอ้ที่มันจะพังเนี่ยเช่นว่า3 วันจะพังแล้วเนี่ยด้วยเพราะยิ่ง3 วันเนี่ย โอ้โหหนักเลยนะครับหรือบางทีก็ ขณะที่เริ่มพังเนี่ยโอ้โหหนักข้อเหลือเกิน เพราะมันว่า7 วัน ให้เขาเลยละ7 วัน <laughs> ในหนึ่งรอบที่เข้ามาเนี่ยคือปั่นป่วนคนที่ปั่นป่วนจริงครับผมเรื่องที่น่าเห็นใจจริงๆครับ เอาฮะมาถึงตรงนี้ลุงงอก Pure Energy ดูซิว่า จะช่วย นะคุณเฉาก๊วยไม่ให้มันเกิด เป็นดังที่อธิบายมาหรือไม่ ก็เป็นคำถามเนาะ นั้นก็รอเดือนต่อไปนะคะ อย่าลืมทำตามคำบอกล่ะพร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว บทบาทลีลาของลุงเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องใช้น้ำครับ น้ำทุกหยดเป็นยานึกซะว่าลุงหงอกคือน้ำอย่าคิดมันมาก กลืนน้ำไปในท้องไปว่าลุงหงอกนอนอยู่ในท้องนั่นนะ คิดอย่างนั้นมันง่ายดี ความเป็นจริงไม่เป็นจริงอย่าไปสนใจแต่ความคิดมันไปแล้วโอเคไหมครับในการที่จะให้ลุงหงอกเข้าไปอยู่ใน ส่วนที่มันปวดเรียกว่ามดลูกนะดีไหมครับ โอเคนะเข้าใจตรงกันนะ ไม่เสียหายหรอกที่คิดแค่นี้มันไม่สูญเสียแต่ประการใด แต่สิ่งที่เพศแม่จะได้รับทุกคนทุกท่านนะครับก็คุณเฉาก๊วยเป็นตัวอย่างขนาดนี้โอเคพร้อมนะเริ่มต้นกา น้ำดื่มเลยจับมายกใส่ตึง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 กัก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  จะให้ดี อมไว้ก่อน นะ สุดท้ายก็สูดหายใจเข้าไปทางจมูกครับท่าน ปื๊ดเข้าไป กลืนทั้งน้ำและลมเข้าไปในช่องท้อง เพื่อที่จะไป ถึงมันจะถึงมันเองครับเมื่อลงมาหลังแล้วค่อยกด ก้มอย่าลืมครับ กลั้นก่อนนะครับก้มเขมวท้องกดตามครับท่านกด ให้มันหน่วงให้มันเหนียว นึกถึงน้ำที่กลืนลงไปนะครับ นึกว่ามันเป็นลุงหงอกก็แล้วกัน นึกแค่นี้ไม่ได้สูญเสียอะไรนะครับ เสร็จแล้วก็นิ่งเอาไว้ที่มันเคยปวดนะ ประมาณสักครึ่งนาทีก็ได้ แค่นี้แล้วก็ยืดตัวครับท่าน ว่าแล้วก็ผายเลย ผายไหล่บิดตัวซ้ายขวาเป็นควายขวิดเลยทีนี้ เป็นลิงเลยแหงนหน้าขึ้นท้องฟ้าจำลองเลยนะ ตึงตังตึงตัง สักตั้งหนึ่ง ว่าแล้วถ้ามันเกิดผลนะครับขนลุกขนพองจ้อเลย นะ ไอ้ลุงจะบอกว่า super charge จังหวะนี้นะครับชาร์จคือการหายใจ ชดเชยครับอากาศเป็นยา ทำอยู่แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วรอบที่หนึ่งผ่านไป ถ้าสนใจรอบที่สองก็2 ชั่วโมงผ่านไปก็อีกทีหนึ่ง เช้าเย็นก็ว่าได้จะให้ดี เช้ากับเย็นครับท่านนะมันไม่รบกวนการงานหรอกนะทำไปฮะหลักการมีอยู่แค่นี้ แต่ เสียงลุงเนี่ยสำคัญนะคะ ฟังตามเสียงด้วยนะคะ ทำไปด้วย ฟังเสียงลุงไปด้วยใส่ small talk ใส่เนี่ยอย่างนี้เลย มันทั้งน้ำไง น้ำเป็นยาทั้งเสียงเข้าหาหูสู่ขั้วหัวใจทุกอย่างร่างกายมันจะโอเคฟังเสียงลุงด้วยนะคะ ขมแมวท้องได้ยิ่งดี มันจะโปร่งมันจะโล่งแล้วมันจะเบานะ เพศแม่ทั้งหลาย ทำตามลุงหงอกแนะนำ แล้วจะรู้ว่าเฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง นะยิ่งปวดประจำเดือนเดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้หายกันทันที นี่แหละคือ พลังงานบริสุทธิ์ผ่านเสียงลุง เห็นไหมครับ เอ๊ เป็นไงครับ <laughs> หวังว่าคงจะ ตามที่ลุงพูดถึงนะมันจะสบายสบายตัวมันจะเห็นเลยครับ มันจะปรากฏผลเป็นที่ประจักษ์ ไม่รู้ร่างกายของท่านจะต้องมีปฏิกิริยาตอบสนองจากเสียงลุงที่ส่งไปหรือแม้แต่ดื่มน้ำที่ว่าเมื่อกี้นี้ นั่นแหละครับคอยดูหวังผลในเดือนต่อไปนะคะ ถ้าเห็นดีเห็นงามประการใดหรือว่าได้ผลอย่าลืมแจ้งมาเพื่อโปรดทราบ ให้คณะทำงานแอดมินฝั่ง ลุง ได้รู้ด้วยก็จะช่วยเกิดการขยายผลให้กับผู้อื่นอื่นได้รับประโยชน์ด้วยนะเชียนะเชีย โอเคจบข่าว thank you very big ครับผม